กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องจ้า นี่ แล้วก็มีแจ่ว แจ่วผักอีคูจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ผักอีคู แถวปากเซสิมีเด้อจ้ะพี่น้อง ปากเซฝั่งลาวเนาะ เนี่ย ของฝากจากบ้านเรา ผักก็มีแต่หมากแตงเนี่ยจ้ะทุกคน มีข้าวเหนียวจ้ะ ให้รถเขาเจ้าไปก่อน มาลงมือกันเลยจ้ะทุกคน แซ่บๆ อุปสรรคในการถ่ายคลิป มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ช่วยเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อัปโหลดคลิปยากยาก บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เมื่อคืนนี้ก็อัปโหลดจนบ่ได้เลย ก็เลยบ่ได้ลง สี่ห้าเทื่อก็บ่ได้อัปโหลดคลิป ทุบเปิดๆ มาเลย แซ่บจ้ะพี่น้อง ยามเที่ยง สิหัดลองอัปโหลดอีกว่าสิได้หรือบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่มือจับมาเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดหูหนู ผักขะแยงมาจากบ้านเฮา หอมหอม ฮ้อนในจ้ะพี่น้องจ้า เจ็บปาก กรอบดีคักหน่อไม้สด จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า